สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ของคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินนะคะ สุขภาพโชคลาภเนาะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำอันดับแรกหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะ ไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมเนาะไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปสำหรับคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลยนะคะอ่ะหมอขออนุญาตจับไพ่นะคะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาเนาะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องการงานนะคะ ของคุณในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีเข้ามาเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดเกิดในเดือนมีนาคม เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอโทษทีนะหมอเจ็บจมูกนิดนึงแพ้อากาศค่ะ <coughs> เรื่องการงานนะคะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ใน หมอต้องบอกยังไงดีอะ ในด้านการ วางแผน passion งานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆก็ได้นะคะ หรือบางคนบางกรณีเกี่ยวกับงานในด้านของประชาสัมพันธ์นะคะ สื่อโฆษณาต่างๆ หรือแม้กระทั่ง การทำงานเกี่ยวกับด้าน tourist นะคะ อ่า ด้าน tourist ก็คือด้านของการที่การท่องเที่ยวทัวร์ต่างๆ คณะทัวร์ก็ได้ สิ่งที่หมอบอกหรือให้ความรู้องค์ประกอบด้านครูบาอาจารย์ก็ได้ในวันนี้ คุณจะรู้สึกว่ามีการกดดันจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่ไม่ค่อยเข้าใจเรา หรือเขาอาจจะไม่ support เราก็ได้ พูดตรงๆว่าปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างพูดคอยเอาเปรียบหรือเสียดสีเราทำให้เรารู้สึกเครียดกังวลใจ หรือบางทีเขาทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเราเองในการทำงานก็ได้ สิ่งที่หมอบอกหรือคอยขัดแข้งขัดขาเราทำให้เรารู้สึกเหนื่อยใจ บางทีเราก็รู้แหละว่าก็เป็นเพื่อนกัน แต่ทำไมพูดไม่ให้เกียรติให้กำลังใจกันต่อหน้าจะพูดดีลับหลังอาจจะใส่เรายับเลยนะคะ สิ่งที่หมอบอก แต่คุณยังถือว่ามีความโชคดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผีสางเทวดาท่านมองเห็นในการกระทำความดีของคุณเนี่ยเขาเอาไปปกป้องรักษาคุ้มครองคุณนะคะ อะไรที่มันไม่ตรงโจทย์ไม่ตรงปกเนี่ยเขาคุ้มครองเราได้ และสิ่งที่หมอบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่พูดน้อยให้ใช้สมองหรือว่าสติปัญญาในการทำงานมากกว่าใช้คำพูดที่จะไป ถ้าเรียกอะไรทำให้เกิดเรื่องเกิดราวหรือทำให้รู้สึกไม่พอใจกันหรือการตึงเครียดมากกว่า หรือบางทีเราอาจจะห้ามปรามเขาแล้วหรือเราจะบอกหรือเตือนอาจจะแบบผ่านทางผู้ใหญ่ทางเจ้านายก็ได้ สิ่งที่หมอเห็นนะคะมันเกิดอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกเหนื่อยใจแล้วมันรู้สึกเบื่อเราอยากจะหยุดหรือยุติความการพูดคุยกับเขาหรือเรารู้สึกว่าเอาแค่เรื่องงานเป็นหลักให้เป็นงานแต่แบบความเป็นเพื่อนแล้วอาจจะตัดความเป็นเพื่อนไปแล้วนะสิ่งที่หมอบอกหรือว่าไม่อยากพูดถึงแล้วคนคนนี้ไม่มันทำให้เราชีวิตรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีพูดไปแล้วเหมือนมันเหนื่อยนะคะไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ให้กำลังใจกันและการทำงานเขาก็เหมือนว่า พยายามชิงหรือแข่งแย่งกิงดีกับเราเพื่อจะเอาชนะเรานะคะในทุกรูปแบบสิ่งที่หมอบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการดูแลตัวเองหรือใส่เสื้อผ้าเลียนแบบเราก็ได้สิ่งที่หมอบอกลักษณะประมาณนั้นหรือทำตัวโดดเด่นก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะหลายต่อหลายครั้งที่อาจจะมีปัญหากับเราบ่อยสิ่งที่หมอบอกปล่อยผ่านนะคะทำได้แค่สวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำความขันอโหสิกรรมให้เขาไปที่หมอบอกแล้วก็เดี๋ยวเขาเรียกต่อไปมันให้กรรมทำงานของมันดีกว่าสิ่งที่หมอบอกนะคะอ่ะมาดูนะคะการงานของคุณในช่วงนี้อาจจะมีการกระตือรือร้นหรือว่าการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นก็ได้หรือบางทีคุณมองจุดเปลี่ยนในการที่ เรากำลังตึงเครียดในเรื่องการงานเนี่ยอาจจะผ่าวิกฤตได้ด้วยดีนะคะแต่ก็อย่าไปเครียดไปท้ออะไรจนทุกข์ใจขนาดนั้นจนไม่มีอันทำอะไรหรือแพนิคไปเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะลดความเครียดความกังวลลงนะคะเพราะคนสนับสนุนคุณเยอะสิ่งที่หมอเห็นแล้วคนที่เขาเข้าใจหรืออยู่มีเหตุมีผลกับเรามันมันมีคนเข้าใจเราอยู่ค่ะยังไม่ต้องไปกลัวหรือว่าเรากลัวเราจะไม่ดีหรือเราทำอะไรผิดพลาดไปนู่นนี่นั่นนะคะสิ่งที่หมอบอกจงมีสติในการทำงานและเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำว่าเราทำเต็มที่แล้วดีที่สุดแล้วแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเห็นเองนะคะสิ่งที่หมอบอกมาดูในด้านของการเงินในช่วงนี้นะคะต้องล็อกตัวเองนะคะในเรื่องการเงินนิดนึงกระเป๋านะคะมันอาจจะกระเป๋าฉีกได้ในช่วงนี้อย่าเอฟอะไรมากอย่าซื้อของอะไรมากหรือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งใช้จ่ายมากเกินไปเกี่ยวกับของแต่งตัวความสวยความงามนะสิ่งที่หมอเตือนค่ะหรือบางคนบางทีฟังโฆษณาว่าเอ้ยกินตัวนี้แล้วนู่นนั่นหุ่นดูดีผิวพรรณดูดีลองเขาเรียกอะไรลองทำแบบธรรมชาติดูก่อนนะคะอย่าไปพึ่งสารเคมีมากเกินไปบางทีมันอาจจะเป็นการหลอกลวงการโฆษณาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า กินแล้วมันอาจจะตรงปกนู่นนี่นั่นมันอาจจะไม่ตรงปกจกตาก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเพราะเดี๋ยวนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างบางทีต้องดูสารผลิตภัณฑ์ อาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะบางทีบางคน บางคนบางกรณีโฆษณาคุณภาพเวอร์เกินจริงนะสิ่งที่หมอบอกระวังนิดนึงเพราะสังคมออนไลน์สมัยนี้มันมีทั้งจริงและปลอมนะคะสิ่งที่หมอบอกคุณก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมการซื้อด้วยนะอ่ะมาดูในด้านของ เรื่องการเงินที่หมอบอกค่ะถ้าเกิดคุณเคลียร์ในจุดนี้ลงไปได้มันก็จะเบาลงนะคะอาจจะมีเงินเก็บเงิน save หรือว่าสามารถใช้จ่ายภาระหนี้สินคุณอาจจะ drop ลงด้วยเช่นกันสิ่งที่หมอเห็นนะคะแล้วก็ระวังในด้านสุขภาพนะคะนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอไม่เป็นไรไมเกรนนะคะถามหาหรือบางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้านะสิ่งที่หมอบอกถ้าเกิดใครเป็นอยู่แล้วไปรักษาพบแพทย์ให้เรียบร้อยนะคะมันก็จะค่อยอาการจะดีขึ้นแต่คุณก็อย่าตึงจากตัวเองลองบำบัดด้วยธรรมชาตินะคะการไปนวดสปาการพักผ่อนได้เพียงพอหรือแม้กระทั่งการดูหนังฟังเพลงอะไรที่เราชอบเงี้ยทำกิจกรรมนะคะที่มันสร้างสรรค์นิดนึงที่หมอบอกมันก็จะไม่ทุกข์ใจมีเวลาไปสวดมนต์ไหว้พระไปปฏิบัติธรรมมั่งหรือไปนั่งสมาธิในโบสถ์ในวัดในวาก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะก็จะดีกับคุณเนาะแล้วก็ช่วงเนี้ย ถ้าไม่จำเป็นก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องไปซื้อนะคะ การเสี่ยงโชคนะดวงยังไม่มีที่หมอบอกค่ะให้ระวังไว้นิดนึงแล้วแล้วอาจจะไม่ได้กินเขาเขาอาจจะได้กินเราเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะแล้วก็ในด้านโชคลาภอย่างที่หมอบอกไปแล้วค่ะมันไม่มีโชคเราไม่ต้องไปเสี่ยงเงี้ยเก็บหอมรอมริบเก็บเงินเก็บทองไว้ดีกว่าเราอาจจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้ถ้าเราเก็บเงินเก็บทองแล้วอาจจะได้อยากได้อะไรที่มันเป็นทรัพย์สินที่มันเป็นก้อนหรือว่าเป็นบ้านเป็นรถอะไรที่มันมีความภูมิฐานให้กับอนาคตดีกว่านะสิ่งที่หมอบอกค่ะแล้วก็ระวังอีกด่านอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการกินอาหารนะคะบางทีอาหารของดองของหมักอะไรเงี้ยอาจจะทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้หรือว่าปวดท้องอะไรเงี้ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียได้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะสิ่งที่หมอเตือนเนาะอ่ะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะสิ่งที่หมอบอกก็มีประมาณแค่นี้ค่ะโชคลาภไม่มีนะยังไม่ต้องไปเครียดขนาดนั้นค่ะทำงานขยันอดทนไม่มีวันอดตายสิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะหมอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีไปนะคะขอให้คุณฟันฝ่าทุกปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจขอให้มีแต่ความโชคดีมีชัยร่ำรวยประสบความสำเร็จธุรกิจการงานกิจการเจริญรุ่งเรืองเจ้านายรักใคร่นะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอสำเร็จสมปรารถนานะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ